สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมKUBOTA L4708 กันอีกแล้วนะนี่ ที่เดิมเลยนะนี่มา ไถ แล้วก็ดันดินลงไปในนี้อีกแล้วนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมมันได้เลยนะครับ ครับนี่เราก็ทำการได้ดัน ให้มัน เสมอไปฝั่งนึงแล้วนะนี่ฝั่งนี้ดูนะมันก็จะเรียบเนียนนะนี่ ฝั่งบริเวณนี้จะเรียบเนียนเลยนะ ปกติเนี่ยมันจะลาดลงกว่านี้อีกเยอะนะแต่ว่าเรา ได้ทำการปรับพื้นที่นะแม่เจ้าใช้เวลาโคตรพ่อโคตรแม่นานกันเลยทีเดียวเชียว นะปกติมันจะชันเหมือนที่ L47 อยู่เลยนะครับนี่เราก็ปรับแล้ว นะแล้วพอเราไถเนี่ยมันก็จะเสมอกันนะเดี๋ยวขอบๆเนี่ยเราค่อยกวาดไม้แล้วก็ ไถเก็บรายละเอียดนะเอาตรงกลางก่อนนะแม่เจ้าพูดร้อนกันเลยทีเดียวเชียว ก็พอดีผมไถได้พักแล้วนะนี่ก็โชเฟอร์มาเจ้ารีโวอีกแล้วเช่นเคย นะลุยดินมาเลยทีเดียวเชียว นะ โอเคเดี๋ยวมาดู L47 ดันดินกันต่อ รู้ว่าเขาทำไม้กันอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะ ก็ยังร้อนอยู่เลย นะร้อนจริงๆนะ โอ้โหจะกลับมาหน้ากล้อง ตากล้องทำไมเนี่ยครับจะ5 โมงเย็นแล้วนะ 16:53 น.นะครับ ที่เราถ่ายคลิปนะโอ้โห ยังร้อนเลย นี่ดู L47 ดันดินกองใหญ่ๆนะนี่ ก็ขออภัยนะเพราะว่า ไม่ได้เอาไม้จับกล้องมานะมันก็อาจจะสั่นนิดนึง ที่สุราษฎร์เนี่ยฝนตกนะแต่ที่ขนอมทำไมไม่ตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่เจ้า ร้อนตับแตกกันเลยทีเดียวเชียว แต่ดูถูกรถเล็กกัน นะ กันเลยทีเดียวเชียวเกินเลย นี่ ได้งานสวยแบบนี้นะรถเล็กทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะในการทำ รีบๆเหมือนรถใหญ่ไม่ได้นะนี่ เพราะรถมันเล็กนะ ก็ ทำการติดระบายไอคานล้อหน้าด้วยนะ ไอโชเฟอร์หนุ่มมันไปดัดแปลงนะมาจากของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เอาน็อต มอเตอร์ไซค์อะไรของมันไม่รู้มาใส่นะ พอดี มันไม่มีระบายไอนะรุ่นนี้ แม่เจ้าดันน้ำมันกระจายเลยนะ ตอนที่ไถ3 EP ที่แล้วนะ โอ้โหน้ำมันทู่กันเลยทีเดียวเชียวนะดันกันโหดเกินนะ ซีนก็ไปแล้ว ซีลดุมล้อนะรู้สึกว่าซีลดุมล้อนะข้างขวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่ ใช้งานมาเป็นระยะเวลา10 กว่าปีนะไม่เคยเปลี่ยนนะนี่ก็ได้เปลี่ยนสักทีนะข้างขวาไปแล้วนะข้างซ้ายก็น่าจะไม่นานนะแต่เราก็ซื้ออะไรเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ มันเป็นข้อเสียของ L47 เลยนะมันไม่มีระบายไอนะที่ผมเพิ่งพบเลยนะปัญหาที่ใช้มาหลากหลายสิบปีเนี่ย แต่เมื่อมาไถหนักๆนับดันดินหนักๆเนี่ย ปัญหาเกิดเลย ปัญหาเกิดเลยนะก็คือน้ำมัน เมื่อมีความร้อนมากๆเนี่ยมันดันซีลทะลุออกมาเลยนะ ดันซีล เพลาตั้งอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปดันซีล ด้านใต้นะฝาปิดด้านใต้เพลาตั้งนะ กระจายหนึ่งรอบนะครับแล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็ มาดันซีลดุมล้อ กระจายอีกนะโอ้โห ข้อเสียของมันเลยนะเนี่ย <coughs> เพิ่งค้นพบนะเนี่ยใช้รถมา10 กว่าปีนะเพิ่งพบเลยนะ ก็ต้องใช้ต้องดัดแปลงติดระบายไอนะมันอาจจะช่วยได้ ในระดับหนึ่งนะ รู้สึกว่า L50 ตัวใหม่เนี่ยมันมีระบายไอแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีน้ำมันมันค่อนข้างที่จะร้อนซะเหลือเกิน มันหน้าหูซะเหลือเกิน ก็อาจจะมีเสียงเครื่องเรื่อยไม้นะมันก็ดังหน้าหูนิดนึงก็ขออภัย นะครับดวงอาทิตย์มันช่างจ้าซะเหลือเกินนะฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกนะโอ้โห จ้าได้จ้าดีจริงๆเลย ก็ดินแปลงนี้นะก็ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เลย นะ แต่ว่าไอ้พวกรากไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะมันเป็นไม้ใหญ่ๆค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วยางพาราเนี่ยที่ปลูกไป เมื่อก่อนนะที่เราเพิ่งค่อนไปเนี่ยโอ้โหรากโคตรใหญ่เลยนะ นี่ถ้าไปขุดไม่เอาไปขายนะก็จุดไม่หมดนะ ดีว่าทีมงานแมคโครเนี่ยมี คนรับซื้อนะรากไม้ยางด้วยนะ ก็อีกสักพักนะกว่าจะเต็มบริเวณที่ 47 อยู่นะ ดันเข้าไปดันเข้าไปนะครับ ก็ต้นพันธุ์ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะมาแล้วนะเนี่ย ต้องทำการไถก่อนนะแล้วก็ค่อยดัน มันได้เรียบเสมอนะนี่ข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะข้างหน้าติดถนนใหญ่ นะแล้วก็เวียนลงมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะมีบริเวณอ่าวนี่นะครับที่เป็นอ่าวลึกอยู่นะครับ แล้วก็ต้องปรับสภาพดิน ปรับให้มันเสมอเสมอกันนะ มันมืดซะเหลือเกิน เจองานใหญ่นะ แต่ ใช้รถไถเล็กนะก็ ทำได้นะ ทำได้แต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ก็ลองไปสอบถามนี่เราพูดคุยเล่นๆนะระหว่างรอดู L47 โอ้เสียงช่างหน้าหูซะเหลือเกินนะน่าจะไม่ได้พูดแล้วแหละ ขออภัยนะกล้องมันซูมไม่ได้นะ เพราะเราใช้โหมดการสั่นนะ ที่จะได้เวทถ่วงล้อหลังเนี่ยข้างละ25 กิโลนะมันก็จะดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวโชเฟอร์หนุ่มไปที่ศูนย์ ที่สุราษฎร์นะเดี๋ยวสั่งให้มันใส่ ซื้อมาติดซะหน่อย นะครับ ทำงานหนักนะช่วงนี้ L47 แล้วเราไปหามุมมอง ด้านหน้าถ่ายกันบ้างดีกว่านะว่าก้อนดินเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะเมื่อเราดันนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะนี่ดูร่องรอยการดันไหม นี่สังเกตว่ามันค่อนข้างที่จะนี่ เกือบ หน้าแข้งเลยนะ ก็ต้องใช้เวลาในการปรับสภาพดิน ปรับให้มันเสมอเสมอ ท่อนไม้ยังมีอยู่นะ หาที่ร่มก่อนนะร้อนซะเหลือเกิน เราจะได้ที่ร่มแล้วนะแล้วก็ไม่น่าหูด้วยนะ <sighs> อีกเยอะตรงนี้นะ เราจะปรับบริเวณตรงนี้นะ ดันลงมา นี่ ฝั่งนู้นก็เรียบเนียนแล้วนะ โอเค น่าจะต้องต่อ EP 2 แล้วแหละนะมันยาวนานเกินนะแต่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม